คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเงินเข้าทุกกลุ่มแล้ว ใครเงินยังไม่เข้าบัญชีเช็คพร้อมเพย์ด่วน ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ท่านที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดที่ได้รับสิทธิ์แล้ว ก็ดีใจไปตามๆกันค่ะ เพราะในตอนนี้เงินถูกโอนเข้าบัญชีและมีหลายท่านแจ้งข่าวในคอมเมนต์ว่าได้รับเงินแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องกังวลอีกแล้วค่ะ อย่างที่ได้แจ้งไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าจะมี สาม กลุ่มที่จะได้รับเงินในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กันยายน อ้อยจะขอทวนอีกรอบค่ะ เผื่อมีบางท่านยังสงสัยอยู่ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กันยายน คือท่านที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัด ซึ่งจะเป็นการรับเงินในรอบที่สอง ท่านจะได้รับเงินเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาท รวมกับรอบที่หนึ่งเป็น ห้าพัน บาทค่ะ ในกลุ่มที่สองที่ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จะเป็นท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดที่เพิ่งได้รับสิทธิ์ และท่านยังไม่เคยได้รับเงินสักรอบ ท่านจะได้รับเงินรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และในกลุ่มที่สามที่ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน คือท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบหก จังหวัด ที่จ่ายเงินที่ตู้บุญเติมและถูกดึงสิทธิ์คืนไปตรวจสอบ และได้รับสิทธิ์อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ก็มีหลายท่านที่อยู่ในกลุ่มตู้บุญเติม พบว่ามีเงินโอนเข้ามาในบัญชีแล้วค่ะ สำหรับท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์แต่เงินไม่เข้าบัญชี น่าจะเกิดปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งกับพร้อมเพย์ที่ท่านผูกเอาไว้ ให้ท่านไปไล่เช็คบัญชีพร้อมเพย์ของท่านค่ะ ถ้ายังไม่ทราบสาเหตุให้ท่านติดต่อธนาคารที่ท่านผูกพร้อมเพย์ไว้ค่ะ ในตอนนี้ประกันสังคมก็ได้โอนเงินให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์ครบทุกมาตราแล้วค่ะ และถ้าตอนนี้มีท่านไหนขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่ว่าจะอยู่ในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ถ้าท่านเช็คข้อมูลเบื้องต้นแล้ว พบว่าท่านเข้าเงื่อนไข ให้ท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ ตอนนี้ท่านไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะ สามารถยื่นได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และก่อนจะไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ให้ท่านโทรสอบถามกับประกันสังคมใกล้บ้านก่อนค่ะ ว่าท่านเข้าเงื่อนไขหรือไม่ และจะให้ไปยื่นที่ประกันสังคมเอง หรือให้ส่งทางไปรษณีย์ ท่านอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ อ้อยเชื่อว่าถ้าท่านอยู่ในเงื่อนไข ท่านก็จะได้รับสิทธิ์แน่นอนค่ะ และหากท่านยังติดปัญหาเกี่ยวกับเงินเยียวยา ท่านอาจจะยังสงสัยหรือไม่แน่ใจ สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เราจะมาช่วยกันแก้ปัญหาเบื้องต้นกัน และฝากเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยการกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ